อยากจะขอเคล็ดลับ ในการสร้าง Content ยังไงให้ได้ 14 ล้าน sub อย่างพี่บี้ฮะ
ครับผมให้ไปสองเทคนิคแล้วกันนะครับครับ อันแรกคือความสม่ำเสมอครับ คือเราต้องทำ Content อย่างสม่ำเสมออย่างเรื่อยๆ เพื่อให้คนดูนะ คนติดตามเราเนี่ย ยังได้คงดูเราอยู่เรื่อยๆ อยู่เป็นประจำนะครับ เรื่องแรกครับ เรื่องที่สองคือพัฒนา Content อยู่สม่ำเสมอด้วย เช่นกันครับ ก็คือดูว่าช่วงนี้มีกระแสหรือมีเรื่องอะไรที่คนกำลังสนใจอาจจะเอาเรื่องนั้นมาพัฒนา Content ต่อ แล้วก็พัฒนา Content ของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้คนสามารถดูตั้งแต่ต้นยันจบ หรือแม้กระทั่งคนที่อยาก สร้างหัวข้อที่แบบน่าสนใจให้คนอยากเข้ามาดูด้วยนะครับ Content เราก็จะประสบความสำเร็จได้
บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะทำ Content อะไรดี พี่บี้แนะนำนิดนึงฮะ
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง หรือจะเริ่มทำอะไรนะครับ ผมให้ทริคง่ายๆ อาจจะลองหาในสิ่งที่เราสนใจก่อนนะสิ่งที่เราดูบ่อยๆ เราดูเรื่องอะไรบ่อยๆ เราดู Content อะไรบ่อยอ่ะแสดงว่าเฮ้ยเราสนใจเราชอบแล้ว เราก็อาจจะเอาเรื่องนั้นนะครับ มาลองทำด้วยตัวเองนะในสไตล์ของเรา เพราะว่าการที่เราทำในสิ่งที่เราชอบหรือเราสนใจเนี่ย มันจะสามารถ เราจะลึกกับมันได้ เราจะหาข้อมูลมันได้ดีขึ้น เราจะสนุกกับมันมากขึ้น แล้วก็สามารถทำมันได้ ในระยะยาวได้ครับ
จะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาทำ Content มาสักพักหนึ่งละ
อือฮึ
แต่ยอดวิวยอด follow ก็ไม่ไปไหนเลย
อือฮึ
พี่บี้ลองให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจนิดนึงครับ
ครับ โอเคครับผมว่ามีสองจุดที่ควรเข้าไปดูหนึ่งคือ หลังบ้าน Analytics เราไปศึกษาดูว่าเฮ้ยมันผิดพลาดที่ตรงไหน บางทีอาจจะเป็นเพราะแบบว่า อัตราการกดเข้ามาดูหรือ CTR หรือ Click through rate มันน้อย อาจจะไปดูที่หน้าปกหรือชื่อคลิปนะครับ แล้วก็ตัว Content มันอาจจะแบบยังไม่น่าสนใจหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคนอาจจะเข้ามาดูแล้วปิดเร็วเกินไปนะครับ ก็เข้าไปดูหลังบ้านมีบอกนะศึกษาเรื่องกลุ่มคนดูของเราว่า กลุ่มคนดูของเราเป็นคนแบบไหนนะช่วงอายุอะไรพอเรารู้ข้อมูลตรงนี้จากข้อมูลหลังบ้านครับก็จะทำให้เราสามารถพัฒนา Content ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำให้ Content มันดีขึ้นน่าสนใจขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่า ถ้าสมมติเราแก้เรื่องนี้คนที่ทำ Content แล้วปัจจุบันอาจจะแบบคนดูไม่ได้เยอะมากนะครับ ไปต่อไม่ได้ก็ลองไปปรับแก้ปรับใช้ดู
น้องๆที่ดูอยู่นี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็คงทำ Content อยู่แล้ว
ครับ
พี่บี้เทรนด์สำหรับปีนี้นะฮะเหลืออีกแค่ไม่กี่เดือน
อือฮึ
รวมไปถึงปีหน้าพี่บี้มองว่าเทรนด์ของโลกออนไลน์จะเป็นไงฮะ
เทรนด์ของโลกออนไลน์คือ Content เป็นลักษณะเชิง value ครับคือเราให้อะไรกับคนดู คนดูต้องการมาเสพเพื่อได้ value อะไรบางอย่าง value มันอาจจะเป็นเรื่องของดูแล้วตลกดูแล้วสนุกไปเลย หรือ value ที่ดูแล้วได้ความรู้หรือสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ
มันเลยเปิดโอกาสให้ทำได้หลากหลายนะ ผมไม่ได้มองว่าเอ้ยทำแต่ความรู้อย่างเดียวแต่มันคือ value ดูแล้วได้อะไรกลับมาสู่ชีวิตของคนดู
จากวันนั้นจนวันนี้ 14 ล้าน sub นี่กี่ปีครับพี่บี้
14 ปีแล้วครับ
14 ปีเหรอพูดเหมือนยอดเพิ่มขึ้นทีละล้าน
14 ปี ใช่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 
sub ล้าน โอ้โห สุดยอดเลยฮะยินดีกับพี่บี้ด้วย
ครับผม ขอบคุณมากครับ
14 ล้าน sub
ครับ
ก้าวสู่ 15 ล้านในเร็วๆนี้
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ